สวัสดีค่ะวันนี้พี่ขวดมีเมนูอร่อยง่ายๆมาฝากกันนะคะไข่เจียวทอดซอสน้ำปลาค่ะเปลี่ยนไข่เจียวธรรมดาให้เป็นไข่เจียวอร่อยๆทำง่ายเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ วันนี้พี่ขวดก็จะใช้ไข่ไก่ทั้งหมด3ฟองนะคะปริมาณไข่อันนี้ขึ้นอยู่กับเราได้เลยนะใครจะทำมากทำน้อยก็แล้วแต่ได้เลยค่ะ และสำหรับในวันนี้นะคะไข่เจียวของเราไม่จำเป็นต้องปรุงรสใดๆเลยแต่ว่าพี่ขวดจะบีบมะนาวลงไปสักเสี้ยวหนึ่งแบบนี้นะคะเพื่อที่จะทำให้ไข่เจียวของเรานุ่มฟูขึ้นนั่นเองค่ะแต่ใครไม่มีหรือว่าไม่ชอบนะคะไม่ต้องบีบก็ได้ค่ะแล้วเราก็ตีเหมือนไข่เจียวปกติทั่วไปเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปทำในส่วนของซอสน้ำปลากันนะคะ สำหรับซอสน้ำปลาในวันนี้นะคะก็จะใช้ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลา1ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วเราก็จะใส่น้ำเปล่าลงไป2ช้อนโต๊ะนะคะ คนจนน้ำตาลทรายละลายเลยค่ะ สูตรนี้นะคะเป็นเมนูร้านตามสั่งแถวบ้านพี่ขวดนะคะที่ทุกโต๊ะเลยนะจะต้องสั่งเมนูนี้ค่ะไข่เจียวทอดซอสน้ำปลานั่นเองค่ะ พอดูว่าละลายเข้ากันดีแบบนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเราก็ไปเตรียมทอดไข่เจียวกันค่ะ ตั้งกระทะนะคะแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ รอจนน้ำมันร้อนก่อนนะคะ พอน้ำมันร้อนแล้วนะคะก็เทไข่เจียวลงได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะรอให้เขาเซ็ตตัวสักนิดนึงก่อนนะคะ พอเขาเริ่มเซ็ตตัวแล้วคราวนี้เราก็พลิกกลับได้เลยค่ะ เราก็จะรอให้เขาเป็นสีเหลืองทองก่อนนะคะ ตอนนี้ไข่เจียวของเราก็เป็นสีเหลืองทองเรียบร้อยแล้วนะ ก็ให้เรานำซอสน้ำปลาที่เราผสมไว้เมื่อกี้นี้นะคะ ราดลงไปตามขอบๆแบบนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็พลิกกลับด้านได้เลยนะคะ เพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับเมนูไข่เจียวทอดน้ำปลา ปิดไฟได้เลยค่ะ เพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับสูตรไข่เจียวทอดน้ำปลาเป็นเมนูที่ทำง่ายแต่อร่อยมากค่ะ ลองทำกันดูนะคะ